กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรน้ำบาดาล เสนอ โครงการนำร่องการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร บ้านหนองไร่ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เมื่อมีน้ำก็มีกินมีใช้ ไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานไกลบ้าน เป็นคำพูดของนายสุนันท์เอี่ยมอาจ หนึ่งในเกษตรกรบ้านหนองไร่ที่เข้าร่วมโครงการกับกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา เนื่องจากพื้นที่บ้านหนองไร่ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี อยู่นอกเขตชลประทาน เกษตรกรจึงเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้น ความลึก หกถึงแปด เมตร เพื่อให้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคและการทำเกษตรกรรม จึงส่งผลให้พื้นที่ทำการเกษตรราว สองพัน ไร่ของบ้านหนองไร่แห่งนี้ ไม่สามารถทำการเกษตรได้ในฤดูแล้ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล จึงดำเนินการสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาลในการพัฒนาขึ้นมาใช้เพื่อการเกษตร โดยสามารถเจาะบ่อบาดาลและติดตั้งเครื่องสูบน้ำได้จำนวน แปด สถานี โดยแต่ละสถานีประกอบด้วย บ่อน้ำบาดาลจำนวน สอง บ่อ และถังพักน้ำความจุ ห้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตร หนึ่ง ถัง ครอบคลุมพื้นที่ทำการเกษตรได้จำนวน หกร้อย ไร่ เป็นจำนวนเกษตรกร หนึ่งร้อยสี่ ครัวเรือน โดยเกษตรกรสามารถบริหารจัดการการใช้น้ำบาดาลร่วมกันอย่างบูรณาการได้อย่างเป็นระบบ โดยแบ่งกลุ่มผู้ใช้น้ำจำนวน แปด กลุ่ม ปลูกพืชไร่ พืชสวน และผักนานาชนิดได้แม้ในฤดูแล้ง เสริมศักยภาพความมั่นคงด้านแหล่งน้ำแก่เกษตรกร ส่งผลให้เกษตรกรสามารถวางแผนการเพาะปลูกพืชผลชนิดต่างๆ ตามความต้องการของตลาดได้ตลอดทั้งปี สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตร ส่งผลโดยตรงต่อผลผลิตที่มีปริมาณเพิ่มขึ้น และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก
แต่ก่อนนี้การอาชีพเกษตรกรของหมู่ที่หนึ่งบ้านหนองไร่นี้ก็อาศัย แหล่งน้ำคือบ่อน้ำตื้นแล้วก็น้ำฝน แต่การทำมาหากินนั้นก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร ตั้งแต่ชาวบ้านเริ่มมาเริ่มเข้าโครงการนำร่องน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนี้ ก็เห็นคือเรียกว่าเห็นคุณภาพหรือไว้เห็นผลทันตา เพราะว่าเราจะวางแผนเกี่ยวกับการทำนาทำฤดูไหนตอนไหนแบบไหนทำได้เลย แล้วก็ผลผลิตนั้นจากที่ว่าน้ำฝนไร่หนึ่งก็ไม่เกินสี่สิบถัง นะหรือว่าสูงสุดอย่างเก่งก็ไม่เกินห้าสิบถัง พอมาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโครงการนำร่องนี้ไร่หนึ่งก็ตอนนี้อย่างต่ำก็แปดสิบถังถึงหนึ่งร้อยสิบสามถังก็เคยมีนะครับ การเป็นอยู่ก็ ดีขึ้นนะครับ คาดว่าคงจะดีขึ้นดีวันดีคืนนะครับ